มุนจินมุนจินกินนอนไม่ได้ ไม่รู้อีปรึกษาใคร มันปั๊มปั๊มเปอเปอ อกหักพอรักมันปีนเกลียว พอรักเขาข้างเดียว ได้แต่ฝันละเมอ เที่ยวเดินเชือนเพื่อนเหมือนมาฟัน เที่ยวเดินเชือนเพื่อนเหมือนมาฟัน เธอไม่ยอมแต่งงานว่านักนักสิเออ ไปไกลไกลอย่ามาคล้อง ไม่มีเงินทองมันส่องแสงเพื่อนเฮอ มองเกือกบอกทำไมมันไม่แรงว่ารักเธออย่างแรง เข้าใจไม่เวอ เห็นที่ตรงสูงไปหลังกาแดง เห็นที่ตรงสูงไปหลังกาแดง หมดเรี่ยวหมดแรงว่านักนักสิเธอ แล้วไม่รอแล้วไม่รวยคนสวยก็ไม่แลก็เก็บดอกแค่แกงส้มไปวัด แต่ทันปะกู้ฉันไม่ชอบตัวจัดเลยให้เด็กวัดเอาไปกินไกลๆยิ่งอยู่ยิ่งห่างกันหมดทางได้แอมหัวโนปั๊มแปมพอทนได้ ไม่ต้องส่งควายมาเพราะฉันไม่มีที่ไว้ เรื่องบนสวนนาไร่ของฉัน ไม่มี พี่น้องเออ